UPF คือ Ultra Processed Food นะไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราจะพยายามหลีกเลี่ยง Processed Food กับ Ultra Processed Food ไม่เหมือนกันนะ Processed Food ของหมักของดองขนมปัง sourdough ก็ถือว่าเป็น Processed Food ร้อยแคลอรี่จากผลไม้กับร้อยแคลอรี่จากมันฝรั่งถุงไม่เท่ากันเลยไม่เท่ากันในเชิงสิ่งที่มันทำงานกับร่างกายเราถ้าคุณเชื่อว่า UPF ไม่ดีอ่ะร้อยแคลอรี่จาก UPF อ่ะมันไม่เท่ากับร้อยแคลอรี่จาก Real Food แน่นอน
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ชิซึโอกะชาเขียวที่คราฟรสนุ่มด้วยใบชาต้นฤดูจากเมืองหลวงชาเขียวประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องอาหารกันนิดหนึ่งคือวันก่อนผมก็เขียน status ใน Facebook นะฮะแล้วก็มีคนแชร์ไปเยอะนะฮะหลายร้อยอยู่ ก็เลยอยากจะมาเล่าเพราะว่าเวลาเล่าจะเล่าได้ละเอียดกว่านะครับพูดเรื่องไอ้ ultra processed food นั่นแหละนะฮะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่อ่าน ultra processed food จบอะผมก็เปลี่ยนวิธีการกินไปเยอะมากนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะดูเวลาดูของเนี่ยเราจะดูแบบแคลอรี่เนาะเป็นหลักใช่ไหมแคลอรี่เท่าแคลอรี่เท่าไหร่มีน้ำตาลกี่กรัมอะไรเงี้ยนะฮะ สมัยนี้ก็ยังดูนะแต่ว่าสิ่งที่ดูเราให้ความสำคัญมากกว่าคือว่ามันใส่อะไรบ้างคือคือผมดูส่วนผสมหรือว่า ingredient เนี่ยเป็นหลักนะฮะแคลอรี่เป็นเรื่องรองแล้วก็ เวลาไปซื้อตามร้านแบบซูเปอร์อะไรก็จะพบว่าโอ้โหซื้อของยากขึ้นเยอะแต่ว่าพอพอเราเปลี่ยนวิธีการเลือกอาหารแล้วเนี่ยนะฮะรู้สึกรู้สึกได้ชัดเจนสุดๆว่า เปลี่ยนไปเยอะมากตัวเบาขึ้นนะฮะแบบระบบการขับถ่ายดีขึ้นเยอะมากนอนดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นสมาธิดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆชอบตัวเองเวอร์ชันนี้มากกินอิ่มนะแต่รู้สึกแบบ รู้สึกไม่ไม่ไม่ท้องอืดไม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แบบไอ้โรคที่เคยเป็นกรดไหลย้อนไหลย้อนอะไรเนี่ยก็ก็หายไปหมดเลยคือจริงๆก่อนนั้นนี้ก็หายไปเยอะละแต่ตอนนี้หายไปอีกนะครับก็รู้สึกว่าเออ เฮ้ยจริงๆมันก็ใช้ชีวิตแบบนี้ได้นี่นะนะครับวันนี้เลยจะมาคุยถึงข้อสังเกตแล้วกันของตัวเองที่พอปรับชีวิตแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะอาจจะพูดเรื่องนี้หลายๆรอบนะอาจจะซ้ำไปซ้ำมาก็ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมว่าบางอย่างเนี่ยพอพอเราพูดหลายๆรอบมันก็จะมันก็จะ ลงลึกมากขึ้นนะครับอ่ะเริ่มเรื่องแรกก่อนอะไรก็ตามที่อยู่ในแพ็กเกจคือมีภาชนะนะฮะมีภาชนะ มีแนวโน้มจะเป็น UPF แต่ไม่ทั้งหมดนะแน่นอนยกตัวอย่างเช่นไข่ก็อยู่ในกล่องมันนะฮะก็ก็ไม่ได้เป็น UPF อ่าเนยอย่างเงี้ยนะฮะเนยเป็น UPF ก็มีนะแต่ว่าเนยแท้ๆไม่เป็น UPF ก็มี UPF คือ Ultra Processed Food นะเผื่อท่านไหนที่อาจจะเพิ่งเปิดมาฟังนะครับ เราเคยคุยเรื่องนี้ไปแล้วยาวๆในหนังสือที่ชื่อว่า Ultra Processed People Ultra Processed Food นะฮะไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเน้นอีกทีนึงว่า processed food กับ ultra processed food ไม่เหมือนกันนะ processed food ของหมักของดองขนมปังซาวโดก็ถือว่าเป็น processed food นะฮะแต่ไม่เหมือนกับ ultra processed food ultra processed food สมมุติว่าขนมปังซาวโดคือ processed food ultra processed food คือขนมปังที่ผลิตแบบอุตสาหกรรมเป็นแผ่นๆแล้วก็อายุนานๆนั่นแหละนะฮะไม่เหมือนกันพวกนั้นจะมีสารที่เราไม่รู้จัก อยู่ข้างใน ไอ เอ็น เอส สี่ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง อะไรเนี่ย นะฮะแล้วก็มีแบบ อะไรที่มันเป็นสารที่ใส่ในอุตสาหกรรมที่เราไม่เห็นในห้องครัวปกติพวกนั้นคือ ultra processed food งั้นเวลาเราเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็จะพยายามมองหาสิ่งที่ไม่ใช่ ultra processed food ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแบบที่อเมริกามันจะมี Whole Foods ใช่ไหมฮะอันเนี้ยเขาจะพยายามอยู่แล้วที่จะจัดของที่เป็นไม่ได้เป็น UPF มาเยอะแต่ก็ก็มีผสมผสมมาบ้างนะ ก็ต้องเลือกดูนะครับการสังเกตเนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดว่ามันมีส่วนผสมน้อยชนิดมีแนวโน้มว่าจะไม่ได้เป็น UPF ยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือนมโอ๊ตนะฮะนมโอ๊ตยี่ห้อนี้นะฮะ ผมชอบกินนะฮะเขาก็จะเขียนเลยว่า โอเคมี three simple ingredients นะครับถ้าเราไปดูนมโอ๊ตยี่ห้ออื่นเนี่ยนะฮะ oat milk เนี่ยเราจะพบว่าเฮ้ยมันมี ingredient เยอะแยะเลยอะนะฮะมันมีไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่นี้เขาบอกว่ามีสามอย่างเท่านั้นมีอะไรบ้างมี filter water organic gluten free oats แล้วก็ Himalayan pink salt นี่ อ่านะครับแล้วเขาจะเขียนไว้เลยว่า no oils no gums gum ในตัวดีเลยนะครับ no dairy no fillers no gluten ก็คือเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วเราจะเห็นของแบบนี้ เยอะมาก ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นที่ที่เน้นอาหารออร์แกนิกจะเจอแบบนี้เยอะมากแล้วคน เข้าใจเรื่องนี้เยอะของแบบเดียวกันมีทั้งที่เป็น UPF และไม่เป็น UPF ยกตัวอย่างง่ายๆโยเกิร์ตเนี่ยชัดเจนเลยโยเกิร์ตนี่มีทั้งแบบ UPF โอ้โหส่วนประกอบไปหมดหรือไม่เป็นก็มีนะฮะขนมปังอย่างที่บอกถ้าคุณไปซื้อ sourdough จากเบเกอรี่ที่อบอยู่หน้าบ้านเนี่ยอันนี้ไม่เป็น UPF หรอกเพราะว่าเขาก็ใช้ของสองสามอย่างนะฮะทำขนมปังแต่ว่าไอ้แผ่นๆที่เป็นอุตสาหกรรมอันนี้เป็น UPF นะครับซอสไม่เป็น UPF ก็มีเครื่องปรุงรสอะนะฮะที่ไม่เป็น UPF ก็มีแต่ว่าเป็น UPF ก็เยอะนะครับพวกของที่แบบกิมจิอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นก็มีเป็นก็มี นะฮะก็ต้องเลือกดีๆ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มเลือกเราจะเริ่มชินอ่ะเพราะถ้าคุณเริ่มอ่านคุณจะเริ่มแบบอ๋อเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้ยี่ห้อนี้โอเคนมถั่วเหลืองอ่าสมมติใครชอบกินนมถั่วเหลืองไม่เป็น UPF ก็มีเป็น UPF ก็มีนะครับก็ลองดูแล้วกันเวลาซื้อของนะฮะแต่อันนี้นี่แถมนิดนึงต่อให้คุณซื้อของสดสมมติว่าคุณซื้ออย่างเงี้ยสตรอเบอรี่สดอย่างเงี้ยโอเคมันไม่เป็น UPF นะมันเป็นผลไม้แต่อย่าลืมนะฮะว่ามีความเสี่ยงเรื่องอื่นเช่นยาฆ่าแมลงอันนั้นต้องล้างเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังประเด็นด้วยไม่ใช่ว่าเราซื้อของสดแล้วมันจะจะไม่มีอะไรอย่างเดียวนะครับอาหาร real food ส่วนใหญ่มักจะเก็บได้ไม่นานนอกจากคุณจะเข้า freezer ไปเลยนะฮะเช่นคุณซื้อเนื้อซื้อหมูมาแล้วเข้า freezer ไปอันนั้นนานแต่ว่า อาหาร UPF ส่วนใหญ่เก็บไม่นานแต่ก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดอย่างเดียวนะ คืออาหารที่ไม่เป็น UPF อาหาร real food เนี่ยนะฮะที่เก็บได้นานก็มี เช่นน้ำผึ้ง หรือไข่ไข่เรียกว่านานไหม ก็นานเหมือนกันนะไข่ก็อยู่ได้ พอสมควรใช่ไหมครับอ่ะนะฮะ แต่ว่าอาหารที่เป็น UPF มักเก็บได้นานนะครับมักเก็บได้นานกว่าพอเริ่มเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มพยายามอยากทำอาหารกินเองใช่ไหมเพราะว่าแบบโอ้โห ไป ออกไปข้างนอกมีแต่ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างพอทำอาหารกินเองผมสังเกตอย่างว่า เอ่อพอเริ่มทำอาหารกินเองไปเรื่อยนะฮะเราจะพบว่าถ้าเราใส่ใจวัตถุดิบ บางทีปรุงแค่เกลือพริกไทยแค่เนี้ยนะฮะใส่ บางบางกระเทียมกระเทียมมันมีรสอูมามินะหรือไอ้พวกผักที่มันมีกลิ่นทั้งหลายเนี่ยเราหา combination ที่เราชอบนะฮะ บางทีแค่นี้อร่อยละ นะฮะหรือถ้าเกิดชอบเนยชอบความมันก็ใส่เนยเนยจริงๆนะหรือว่าน้ำมันน้ำมันนี่เดี๋ยวจะมาเล่าอีก episode หนึ่งน้ำมันยาวนะฮะเอาเป็นว่าไม่ต้องกลัวอาหารกินได้แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อร่อยด้วยคือจริงๆถ้าเกิดว่าเราใส่ใจเลือกวัตถุดิบที่ดีนะฮะอาหารอร่อยอยู่แล้วแต่ว่ามันจะต้องปรับรสนิดนึงนะคือต้องยอมรับว่ารสมันจะไม่เข้มข้นเหมือนกับ อาหารที่ปรุงจะจัดใส่ไอ้นู่นนี่เยอะๆแต่ว่ามันจะอร่อยอีกแบบมันจะอร่อยแบบว่า แบบ มีความละเอียดกว่านะผมว่าเราจะได้สัมผัสรสวัตถุดิบจริงๆบางทีเนี่ยเราปรุงเยอะจนเราไม่รู้เลยว่าไอ้วัตถุดิบนั้นมันรสชาติเป็นยังไงนะครับออกไปข้างนอกอ่ะยากนิดนึงนะฮะคืองี้ต้องยอมรับก่อนว่าถ้าไปกินข้าวข้างนอกเนี่ยนะฮะคุณก็เสี่ยงจะเจอ UPF เยอะเพราะเขาใส่เครื่องปรุงอะไรก็ไม่รู้ผงชูรส ที่ร้านไม่ใส่ผงชูรสแต่ว่าน้ำจิ้มอย่างเงี้ยผงชูรสทั้งอันคือมันจะยากกว่าเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคุยได้ก็อย่างเช่นสมมติว่าไปร้านที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเขาปรุงต่อหน้ามุดทำก๋วยเตี๋ยวเงี้ยหรือส้มตำอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็บอกเขาว่าโอเคขอไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ลดเครื่องปรุงเอาเท่าที่ได้นะครับอันต่อมาอันนี้มาจากหนังสือแล้วผมว่าน่าสนใจมากเราเปรียบเทียบนะครับ Apple ในสามฟอร์ม Apple เป็นลูกๆ Apple บดน้ำ Apple กิน Apple เป็นลูกๆ อิ่มเร็วกว่าอิ่มนานกว่าอินซูลิน spike น้อยกว่าน้ำ Apple นี่โอ้โหแย่มากอินซูลิน spike พุ่งอย่างนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำ Apple แบบคั้นจาก Apple นี่แหละนะคือเขาบอกว่าของอย่างเดียวกันพอมันเปลี่ยนฟอร์มแล้วเนี่ยนะฮะมันทำงานกับสมองเราไม่เหมือนกันเพราะการเคี้ยวเนี่ย มันปล่อยเอนไซม์ออกมาทางน้ำลายเนี่ยนะฮะ มันปล่อยเอนไซม์ออกมาแล้วมันทำงานกับสมองเราว่าเราจะรับรู้ความอิ่มความอะไรเงี้ยยังไงด้วยนะนี่ผมจำได้คร่าวๆประมาณนี้และผมจำได้ว่า ไม่ใช่เฉพาะ Apple นะทุกอย่างยกตัวอย่างเช่นเอาของที่คนไปยิมชอบกินอกไก่ปั่นอกไก่ปั่นดีนะครับเพราะว่ามันโปรตีนเยอะแต่ว่ากินไก่เป็นชิ้นในเชิงของเรื่องของสิ่งที่มันทำงานกับสมองคล้ายๆที่คุยเมื่อกี้ดีกว่าแต่โอเคเข้าใจได้คือบางทีมันไม่ไหวจริงๆผมก็ไม่ไหวผมก็กินอกไก่ปั่นเหมือนกันเพราะว่า กินกินไก่เป็นชิ้นขึ้นมาแล้วอกไก่ปั่นเนี่ยโหแบบนะชีวิตคนเรามันก็จะเหนื่อยๆนี่นะอกไก่ปั่นถ้าคุณซื้อแบบที่เขาใส่น้ำตาลจริงน้ำตาลเยอะเพราะว่ามันต้องใส่เยอะนะฮะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะแต่ว่าถ้าคุณซื้อแบบที่ไม่มีน้ำตาลนั่นก็คือสารให้ความหวานซึ่งก็ไม่ดีอีกอะ เป็น UPF เหมือนกันนะฮะ ก็ลองเลือกดูแล้วกันหรือใครจะปั่นเองก็ก็ได้นะครับหรือใครมียี่ห้อไหนอร่อยๆแนะนำหน่อยสิเพราะว่าผมแบบ ผมพยายามหาอยู่คือคือถ้ามันรสชาติมันโหดไปมันก็ไม่ไหวไงนะมันก็พยายามอยู่นะฮะจะให้กินไก่ก็เหนื่อยอ่ะนะเพราะว่าบางบางวันผมกินอาหารแบบมื้อนึงมั่งแบบบางทีก็กินแบบมื้อครึ่งอะไรเงี้ยนะฮะก็ บางทีเลยต้องต้องพึ่งพวกนี้ซึ่งเป็นที่มาของข้อต่อไปว่าเวย์โปรตีนเป็น UPF เยอะมากนะครับไอ้ยี่ห้อที่ไม่ใช่ UPF ก็พอมีต้องหาดีๆนะครับผมเจอยี่ห้อหนึ่ง อาจจะใช้คำว่ากึ่งๆเหมือนกันเขาบอกว่ามี ingredient หกอย่างซึ่งถือว่าน้อยกว่าเวย์ปกตินะครับอีกอันหนึ่งที่ไปเจอมาคือไข่ขาวเป็นผงๆก็น่าจะพอได้เหมือนกันแต่เป็นว่าถ้ากินโปรตีนจากอาหารไหวนะฮะกินจากอาหารเถอะนะครับ อีกอันหนึ่งนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วร้อยแคลอรี่จากผลไม้กับร้อยแคลอรี่จากมันฝรั่งถุงไม่เท่ากันเลยไม่เท่ากันในเชิงสิ่งที่มันทำงานกับร่างกายเราเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า control calorie อย่างเดียวผมคิดว่าอาจจะยังไม่พอต้องถามว่าแคลอรี่นั้นมาจากอะไรด้วยในแง่มุมไม่ได้พูดถึงเรื่องลดน้ำหนักนะพูดถึงว่ามันทำปฏิกิริยาถ้าคุณเชื่อว่า UPF ไม่ดีอ่ะร้อยแคลอรี่จาก UPF อ่ะมันไม่เท่ากับร้อยแคลอรี่จาก real food แน่นอนขนมกินได้ไหมกินได้ ขนมไม่ใช่ UPF มีเยอะนะครับขนมที่ทำโดยไม่ใช่ UPF แต่ขนมน้ำตาลเยอะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ดีในมุมนั้นแต่ว่าถามว่าขนมเป็น UPF ทั้งหมดไหมก็ไม่ใช่นะขนมที่ไม่ได้เป็น UPF ก็มีเยอะนะครับตอนนี้ผมอ่านจากอเมริกานะผมเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งแล้วก็แล้วก็อ่านจากในหนังสือด้วยเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยค่อนข้างโชคดีเทียบกับประเทศหลายประเทศอย่างโดยเฉพาะอเมริกา อเมริกาเนี่ย มีสิ่งที่เรียกว่า food swamp กับ food desert คืออยู่ไกลจากอาหารจริงๆอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตในพื้นที่แบบเนี้ยอาจจะไม่มีผักสดผลไม้สด ไม่เหมือนกับ Whole Foods ที่แคลิฟอร์เนียที่ซีแอตเทิลแบบนี้ไม่ใช่นะฮะคือแล้วก็ที่นั่นจะมีอาหารพวกแบบฟาสต์ฟู้ดเยอะมากครบทุกเจ้าเลยดีกว่าบางบางเมืองนี่มีภายในสมมติว่าคุณอยู่ เมืองมหาลัยเล็กๆนะที่แบบอยู่ไกลๆเนี่ยนะฮะมหาลัยเนี่ยล้อมหาลัยห้าร้อยเมตรเนี่ยมีฟาสต์ฟู้ด ครบทุก chain ใหญ่หมดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนถามว่าหา real food กินทำไมได้แต่มันยากกว่าโชคดีประเทศไทยนะครับ เรามี real food เยอะแต่เราดันใส่ไอ้พวกเครื่องปรุงเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณลดเครื่องปรุงได้เนี่ยคุณสามารถทำอาหารกินเองได้แบบที่เป็น real food ในราคาที่แบบไม่ได้ดุเดือดมากด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราก็ทำอะไรของเราง่ายๆกินก็ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่เมืองไทยเราเป็นประเทศผลิตอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เราก็ควรจะต้องหาอาหารได้ไม่ยากแล้วประเทศเราไม่ได้ใหญ่มากการขนส่งมันถึงกันอเมริกาต้องเข้าใจว่าประเทศเขามันเหมือนทวีปฮะ มันก็จะมีตรงกลางๆที่แบบคนก็น้อยนู่นนี่คุณจะส่งผักผลไม้สดไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่แบบ กลางประเทศไกลๆส่งก็แพงไปถึงก็ช้าของก็ไม่สดอย่างนี้มันก็ยากใช่ไหมเนี่ยเราก็จะนึกภาพออกใช่ไหมครับอีกอันหนึ่งเครื่องปรุงอย่างที่บอกนะฮะเครื่องปรุงมัน UPF เยอะนะครับก็ต้องพิถีพิถันกับเครื่องปรุงมากๆนะครับต้องอ่านละเอียดและเมื่อเจอยี่ห้อที่ชอบแล้วก็จำไว้นะจะได้ซื้อถูกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากิน real food ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นคุณมันจะ ชอบรสชาติที่อ่อนลงไปเองนะฮะมีคนชอบถามว่าผมสั่งอาหารจากที่ไหนเยอะคืออันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่เผอิญผมผมชอบร้านนี้นะฮะชื่อ Paleo Robbie เป็นเป็นเขามีเว็บมีแอปอะไรด้วยนะฮะของเขาดีมากนะฮะมีของเยอะแยะมากมายไปดูได้นะครับปิดท้ายอย่างนี้ผมผมคิดว่าหลังจากนี้นะฮะอาหารประเภทไอของในซูเปอร์มาร์เก็ตประเภทเนี้ยที่แบบเนี่ยมี ingredient สามอย่างเงี้ยที่ผมให้ดูเนี่ยนะฮะจะฮิตจะเป็นจุดขายจะเป็นจุดขายตอนนี้ที่อเมริกาโดยเฉพาะฝั่งที่ West Coast East Coast ซึ่งมันมันเป็นมันคนเข้าถึง ข้อมูลเยอะกว่ามีซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆเนี่ยเริ่มเห็นพวกนี้เยอะแล้วนะครับและเชื่อว่าเดี๋ยวไปถึงแถบบ้านเราเยอะมากด้วยทุกวันนี้ก็มีบ้างแล้วนะครับเคยมีคนพูดบ้างอีกแล้วนะครับเราอยู่ในโลกที่หลีกเลี่ยง UPF ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากนะฮะคืออย่าไปเครียดเกินไปเวลาผมโพสต์เรื่องนี้ก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าไอ้นู่นนี่กินได้ไหมผมว่าก็เอาเอาเอาเท่าที่เราไหวแล้วกันเอาเท่าที่เราทำเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่ทรมานมากจนเกินไปหรือว่าใช้ชีวิตยากเกินไปนะครับตระหนักรู้แล้วก็เลือก แต่ผมบอกเลยว่าแค่เปลี่ยนการกินอาหารเนี่ยชีวิตเปลี่ยนจริงนะฮะอย่างไม่น่าเชื่อเพราะว่าร่างกายเรามันเชื่อมโยงกันเยอะมากเดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาเล่าเรื่องลำไส้ดีกว่าเห็นไหมว่า ไอ้พวกโปรไบโอติกพรีไบโอติกพวกนี้มีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ศาสตร์ที่น่าสนใจมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ ชิซึโอกะชาเขียวที่ craft รสนุ่มด้วยใบชาต้นฤดูจากเมืองหลวงชาเขียวประเทศญี่ปุ่นเลือก craft ความสุขให้ตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าก่อนเลย นี่คือศรีจันทร์ Skin Moisture Burst by Face Cleansing Water นะครับเป็นเนื้อน้ำผสมกับ oil นะครับทำความสะอาดได้อย่างหมดจดต่อมานะครับก็เป็นตัวดังของเราเลยนะครับน้ำตบเพื่อผิวอิ่มฟูนะครับศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Essence นะครับเวลาเริ่มต้น routine ของ Skin Care เนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนการเปิดผิวนะฮะให้ผิวเนี่ยพร้อมที่จะ absorb skincare ตัวอื่นเข้าไปด้วย ต่อมานะครับเป็น Skin Moisture Burst Serum นะครับ Serum Boost ผิวนะครับบำรุงอย่างล้ำลึกนะครับทำให้ผิวดูอิ่มฟูดูฉ่ำน้ำนะครับก็มาถึงตัวเก่งของเรานะครับศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Gel Cream นะครับ Gel Cream ล็อกความชุ่มชื้นยาวนานช่วยให้ผิวเด้งเนียนนะครับฉ่ำน้ำและดูสุขภาพดีนะครับใครๆใช้ก็ติดใจนะครับ